สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนิโรบลทวนขุนทศเลขที่ 30 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอัธวรรณคงชาตรีเลขที่ 34 ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัชชัยเจริญเลขที่ 23 ค่ะ และข้างๆดิฉัน เด็กชายพิชยุทธคณาบุตรเลขที่ 11 ค่ะ และตากล้องของเรา นายสพลดนายอู่เงินเลขที่ 16 ค่ะ
เย้
พวกเราเป็นกลุ่มนักเรียนชั้นม.3 ของโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยค่ะ เอ๊ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ตันหยง
วันนี้เรามาสำรวจพื้นที่พลังงานชีวมวลที่ราชบุรีกันค่ะ
เย้ วันนี้เรามาสำรวจอะไรดีคะ
วันนี้เราจะมาสำรวจวิธีการทำถ่านจากฟืนไม้ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะเย้
เย้
มาดูวิธีการทำถ่านของคุณตากับคุณยายกันค่ะ อันนี้เขาจะเอาผ้าปิดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ควันเนี่ยออกมานะคะ
เรื่องพลังงานชีวมวลนะคะ
อันนี้จะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ ซึ่งคุณตาเนี่ยซื้อถังมา แล้วก็ส่วนฝาเนี่ยคุณตาจะทำเองค่ะ เพราะว่าคุณตาอยากให้ควันเนี่ยไม่กักเก็บอยู่ในถังใช่ไหมคะ เขาก็จะนำฝาเนี่ยเจาะรูแล้วก็เสียบหรือว่าเชื่อมต่อเข้ากับตัวท่อ PVC ค่ะ เพื่อให้ควันเนี่ยออกมาทางท่อ PVC อุ๊ย อันนี้น้องหมาของคุณตาเขาเองค่ะ อันนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ที่เขากำลังเอาพลั่วมาเจาะมาขูดๆออกนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นดินค่ะ เขาจะเอาดินมากลบเพื่อให้ไฟหรือว่าควันเนี่ยมันจางลงหรือว่าหายค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้มันปิดผนึกได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่มีอากาศเข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเลาะออกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปฟังคุณยายเขาอธิบายวิธีการทำกันนะคะ
อันนี้คือดินใช่ไหมคะยาย
ดินจะดินปิดข้างบน มันจะได้ดับงั้นมันไม่ดับ
อ๋อเวลาเราเผาเสร็จเราก็คือต้องเอาดินกลบเพื่อให้มันดับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จ้ะเดี๋ยวงั้นค่ะมันไฟมันไม่ดับ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเปิดนะคะของคุณยายค่ะ
ต้องเอาดินกลบ
เนื่องจากว่าคุณยายกับคุณตาเนี่ยเขาทำฝาเองใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการคิดค้นขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้ถังเนี่ยอากาศเข้าน้อยที่สุดแล้วก็แน่นที่สุด เขาก็
ทำไมเราต้องใช้ดินกบเหรอ
จะทำตัวล็อกค่ะ
ให้มัน
ใช้
อีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยมันไฟมันจะออกเนี่ยงั้นไฟมันไม่ดับ
ดังคลิปเลยค่ะ
งั้นไฟไม่ดับ
อ๋อ เสียง ตอนนี้เราก็เก็บข้อมูล
เอาออกได้อย่าง
อันนี้พี่เต็นเขาบอกว่า
เต็นจดชื่อ
นี่ค่ะเราก็จะสามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ
ว่าวันที่1 เอาอยู่ใน เล่มนี้ไป
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณตากับคุณยายประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ
ชื่อ ก็เล่มตรงนั้นไง
เพื่อที่จะล็อกฝาให้แน่นขึ้นค่ะ
ก็จะเอานี้เป็นแบบหลักไง
เดี๋ยวค่อย
เราต้องไปดูหน่อย
อันนี้เขาก็จะเปิดฝาแล้วนะคะข้างในก็จะเป็น
ถ่าย เปล่าลูก
ฟืนหรือว่าถ่านค่ะ
ถ่ายไว้ก่อน
ดูค่ะ
เนี่ยก็จะทำแบบนี้
เกรียมแล้วเป็นสีดำแล้ว
ให้ดิน
อันนี้ก็คือ
เกือบเต็ม
ฟืนหรือว่าไม้เนี่ยกลายเป็นถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่ เอาฟืนใส่
ฝั่ง
แล้วก็ต้องมีพวกนี้ไข่ปากให้แน่น
อืม
แล้วพอไข่ปากให้แน่นแล้วเราก็จะจุด
จุดข้างล่าง
ข้างล่างจุดข้างล่าง
อ่า
จุดข้างล่างพอจุดติดแล้ว ถ้าตอนที่ว่า ติดแล้วอะไรแล้ว ตอนที่ว่ามันฟันหมดอ่ะ พอฟันหมดอ่ะถ่านมันก็จะไหม้หมด
อ
พอไหม้หมดืปั๊บเราก็จะปิดข้างล่างแล้วเราเอาดินเนี่ยดินปิดแบบนี้แหละ
ม อ๋อ อ๋อ
ทีนี้พอดินปิดแบบนี้แล้วไฟมันก็จะดับ ทีนี้มันก็จะเป็นถ่านแบบนี้
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าข้างล่างนี่คือจะเป็นรูใช่ไหมคะ
ข้างล่างนี่ มันเป็นรู มันเป็นที่จุดไฟ
อ๋อ
ต้องจุดไฟข้างล่างให้ติด ถังอะติดฟืนในถัง
อ๋อ
แล้วพอเราจะปิดอะฟันหมด ที่ปล่องมันเนี่ยนะปล่องนั้นอะ ฟันมันจะหมดแล้วมันก็จะไหม้หมด พอไหม้หมดแล้วก็ปิดนี่ ปิดข้างล่าง ทีนี้ไฟมันก็จะดับ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใต้ล่างของถังอย่างที่คุณยายบอกค่ะคือข้างล่างเนี่ยเราจะเจาะรูค่ะ
หั่นถังเนี่ยมันเล่นเนี่ยมันมีเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วเราก็จะมีโพรงอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อใช้จุดไฟค่ะ
มันจะเป็นเรื่องแบบเนี้ย เราก็จะใส่ เอาฟืนอะไรก็ได้
เมื่อเราจุดไฟแล้วนะคะ
ถ้าเราจะทำมันนะ จะทำอะฟืนอะไรก็ได้
สักพักเราก็จะเอาดินกลบค่ะ
ไม้อะไรก็ได้ใส่ให้เต็ม
เพื่อให้ไฟดับนะคะ แล้วเราก็จะรอจนกว่าข้างในหรือว่าฟืนไม้เนี่ยจะไหม้นะคะ
ใส่ให้เต็มปั๊บเราแล้วก็มาปิด ปากให้แน่น
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฟืนไม้มันไหม้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ปิดปากให้แน่นปั๊บแล้วเราก็จะจุด
เราก็ดูได้จากตรงฝาเลยค่ะ
นี่พอเดี๋ยวแล้วเราก็ดินออก
ฝาที่คุณยายกับคุณตาทำนะคะ
แล้วก็จะจุดข้างล่างได้จุด
จะมีท่อ PVC อยู่
ให้ไฟมันติดฟืนใน
ตรงนั้นนะคะจะเป็น
อ๋อ
จุดที่ควันออกมาจากท่อ PVC ค่ะ เมื่อควันเริ่มจางลงนะคะ
ฟืนเป็นไม้
เราก็จะใช้ผ้าในการปิดปาก
จะหั่นให้เข้าถังได้อะ
ท่อ PVC ตรงนั้นไม่ให้
หั่นเลื่อยให้เข้าถังได้
มันมีอากาศเข้าไปค่ะ
เนี่ยเลื่อยให้เข้าถังได้
หลังจากนั้นเราก็
แล้วจะใส่ให้เต็ม
ล็อกอะไรให้แน่นหนาเลยค่ะ
เต็มแล้วก็นั้นปิด
ต
ปั๊บเรา ตรงนี้เราเดี๋ยวเราเอาดินออก
ามคลิปแรกที่ เราได้ให้ดูวิธีการเปิดฝาขึ้นมานะคะ
แล้วเราจะจุด ไฟข้างล่าง
แล้วก็ใช้ดินในการกลบเพื่อให้มันแน่นหนายิ่งขึ้นค่ะ
เราจะใส่นะ จะฟืนอะไรก็ได้
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่เกี่ยวเขาจะเอาฟืนนู่นนี่สารพัดฟืนใส่ได้หมด
ไม้หรือว่าฟืนที่ คุณตาใช้ ลงไปในถัง 200 ลิตรในการเผาเป็นถ่านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเรายังได้เก็บข้อมูลมาว่า
เดี๋ยวเขาต้องมีถามคำถามเดี๋ยว
คุณตาเนี่ยได้ลองใช้ไม้หลายชนิดแล้วค่ะ แต่ที่ดีที่สุดเลยในการทำถ่านก็คือไม้มะขามนั่นเองค่ะ เราจะได้มาดูกันนะคะว่าทำไมไม้มะขามเนี่ยคุณตาถึงบอกว่าดีกว่าไม้ชนิดอื่นๆค่ะ อันนี้คุณยายเขาก็จะเปิดให้ดูนะคะว่าด้านล่างที่เรากลบดินไว้ที่เราใช้ในการจุดไฟเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เออไม่เป็นไร
อันนี้เขาเรียกถัง
ถังน้ำมัน
อันนี้คือตากล้องทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ตากล้องเขาไม่ยอมถ่ายค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นโพรงแบบนี้เลยค่ะที่ใช้ในการจุดไฟ แล้วก็จะมีการเสริมด้วยอิฐนิดหน่อยค่ะ
เดินไปดูได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการทำฐานที่ใหญ่ขึ้นมาจากเมื่อกี้นะคะ คุณตาเขาก็จะ ใช้ตรงรูนั้นนะคะ เห็นรูนั้นไหม ตรงนั้นแหละค่ะคือที่จุดไฟค่ะ ตอนแรกเนี่ยพวกเราคิดว่าตรงนั้นคือโยนไม้ลงไปนะคะ แล้วก็เผาตรงนั้นแต่ไม่ใช่ค่ะ ตรงนั้นคือที่จุดไฟค่ะ แล้วเขาก็จะมีประตูที่ใช้ใส่ไม้ในนั้นอีกค่ะ เมื่อคุณตานะคะนำฟืนหรือว่าไม้เนี่ยใส่เข้าไปข้างในแล้วนะคะ คุณตาเขาก็จะปิดประตูให้แน่นค่ะ แล้วก็ล็อกกลอนประตู หลังจากนั้นนะคะก็จะนำดินเนี่ยมากลบหน้าประตูเช่นเดียวกับถัง 200 ลิตรเลยค่ะ เพื่อให้อากาศเนี่ยไม่เข้าไปข้างในค่ะ อันนี้คุณตาก็จะขายเป็นกระสอบนะคะ กระสอบละ 200 บาทค่ะ ส่วนถัง 200 ลิตรนะคะ คุณตาก็จะขายเป็นถุงค่ะ ซึ่ง พวกเรานะคะก็ได้ถ่ายไว้เหมือนกันค่ะว่าคุณตาขายเป็นถุงนี่แพ็คถุงยังไง แล้วก็ ส่งตามร้านเนี่ยเป็นแบบไหนค่ะ
ก็ได้ไม่เป็นไร
เนี่ย
อันนี้ถ่าย
ทานมันก้นยอยลุก
อันนี้คือที่พักเราพัก
อันนี้ที่ใส่ถ่านใส่
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักฐานของคุณตานะคะ คุณตาก็จะพักไว้ข้างนอกบ้าง ในถังบ้าง ในตะกร้าบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นถุงกระสอบ ที่คุณตาใช้ขายถ่านค่ะ เป็นถ่านไม้ใหญ่นะคะ
ราคาสูงมาก
ครั้งแรกเนี่ยทำหมูกระทะใส่
ทำหมูกระทะ ยาก
โฟกัสยากแท้ มันบ่แม่นมันบ่โฟกัสเด้ออันนี้
อันนี้นะคะก็จะเป็นฐานที่คุณตากับคุณยายเนี่ยแพ็คใส่ถุงขายตามร้านค้านะคะ ก็จะขายถุงละ 20 บาทเองค่ะ ถูกมากค่ะ จะเป็นฐานที่มาจากถัง 200 ลิตรนั่นเองค่ะ พวกเรานะคะก็ได้มีโอกาสเดินเล่นในบริเวณพื้นที่ของคุณตาค่ะ ก็ได้พบว่าคุณตานะคะได้นำถ่านที่ตนทำเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพหลังจาก
อันนี้คือ
เกิดการเผาไหม้นะคะของถ่านที่ทำจากไม้มะขามค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีผงขี้เถ้าที่น้อยกว่าไม้ชนิดอื่นๆค่ะ ถือว่าดีมากเลย
นี่ อ่ะ เป็นแรงงานลุงได้แล้ว
ไปช่วยลุงเลย ไม่ต้องกลับแล้วบ้าน
อันนี้ค่าจ้างวันละ20 บาท
ซื้อขนมได้ห่อหนึ่ง
อุ้ยลุงยกให้ดู
อุ้ย
โอ้
หมาทำได้ไหมลูก
อันนี้ก็จะเป็นวิธีเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ คุณตาก็จะเอาถ่านเนี่ยค่ะ จากถัง 200 ลิตร ใส่ลงในตะกร้าเพื่อเตรียมการพักถ่านค่ะ
และนี่ก็จะเป็น ถ่านที่ KFC ต้องการใช้เผาไก่เมื่อกี้นะครับ เอาทอดเหรอเอาทอดทอด ไม่ KFC X กับไก่ย่าง5ดาว เป็นโปรโมชั่นท้ายปี ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่า
คุณตา <laughs> คุณตาชื่ออะไรคะ
ชื่อชุบ
อืมคุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
85
ปีนี้
ปีนี้ครับ
งานที่คุณตาทำคืออะไร
ทำทาน
วิธีทำถ่านเนี่ยคุณตาทำยังไงคะ
ลงเตา
อืม
แล้วก็เปิด
เปิดเตา
ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไป
เอาฟืน
เอาฟืน
ไม่ได้เอาถ่าน
เอาฟืน
ถ่านนั้นมันถูกสุกแล้ว
ถ่านสุกแล้วใช่เอาฟืนเข้าไป
ไม่ได้เอาถ่านเข้าไปเอาฟืน คนทำพายก็
เราจะถามว่าคุณตาทำมานานแค่ไหนแล้วคะ
20 กว่าปีแล้ว
ถ่านเนี่ยคุณตาเอาไปทำยังไงต่อคะ
เอาไปขายเอาไว้ใช้ ขายมั่งใช้มั่งอะไรนี้ จริงไหม
จริงๆค่ะระหว่างที่คุณตาทำถ่านเนี่ยคุณตาควรระวังอะไรไว้บ้างคะ
ไม้จะทับมือ แล้วก็ลงเตา มันตก
เนี่ย ถ่านนี่ได้ <laughs> รายได้แบบพอสมควรไหมคะ
สมควร
อืม
เตานึงก็ 4-5 พันละ
อ๋อ
เปิดแล้วนะ อันนี้เตานี่ก็ได้100 200กับ300ละเตาเนี้ยนะ ก็สอบฝากกระสอบมันก็200ใช่ไหมแล้วก็ใส่ถุงอีก
อ๋อ
ใส่ถุงอีก5ถุงก็
ได้เยอะได้เยอะ
ถังนี่มันเร็ว คืนเดียวก็เปิด แล้วก็นี่ถ้าเปิดแล้วก็ถ้าลงก็ลงได้ เราจุดนะ จุดก็นู่น5 โมงหรือไงปิดตาย
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาชุบและคุณยายสุดใจที่ให้เราได้ใช้สถานที่ในการศึกษาเรื่องพลังงานชีวมวลในวันนี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ จากวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
ขอ ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊าย
บ๊าย
ย
บาย
บาย